มันไปโน่นอ๋อมีวะ
มี มาลงกับเรานะมาลงกับเรานะ
บนหรือล่างอ่ะ
ลงบนนะลงบน
กูถึงป่าแดงอ่ะ
ต้องกูลงก่อนเอา
อ๋อ ถึงบนวะ
นี่ไหนวะ นี่ฝั่งทาง330เนี่ยเหรอ เหยียบเหรียญให้นะ
ไม่ยังไม่มีปืนชาร์จนะ
ยังไม่มีเหมือนกันหาอยู่ได้ละ เดินมาคุมให้ก่อน เห็นตัวหนึ่งอ่ะแต่น่าจะตีหนึ่งหมดเช็คได้ปะ แถวกูอ่ะ เนี่ยบ้านข้างล่างเนี่ยสองหลัง
มันออก
ไม่มีปีนนะไอ้
นี่ไง
เหยียบสองตัวไอ้เหี้ย
ตรงนี้มีสองเอ้ยตรงนี้นะสองตรงนี้อยู่ ไปช่วยไอ้ดิไปช่วยไอ้ดิ
โอเคโอเค
ไปเร็วมา กูไม่กูไม่
กูสองข้างสองทาง
มีเหรียญปะล่ะรวมเหรียญ
ไอ้เหี้ยไม่ดาวอ่ะ
มีสองมีสอง
แม่
มี300อ่ะอ่ะ
เกิดออกมาแล้ว ตายวัน
ถ้ากูจะดาว
โอ๊บโอ๊บ
ได้ได้ได้
ดึงหน่อย
ดาว มีตัวมาหากูไม่ใช่นี่หว่าเพื่อน มีสามอ่ะยังโอเค
เราจบละ
เสียนุ้ย
เช็คดิเช็คดิตีใหม่กูสามตัวนะตรงนั้นน่ะโหล
มี mark นะ
ให้เหรียญให้
เจ็บ
เฮ้ยที่ใหม่หรือเปล่าวะมาจากบนเขา
ถอยปะ
ไม่น่า
ถ้ามันมีตี้ใหม่มาอีกอะ
ถอยก่อนก็ได้ถอยก่อน
ถอยหลังก่อนอะ
ใหม่มา ออกหลังเลยออกหลังเลยไปทางไอ้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่จริงด้วยโหล มาแล้วมันมาแล้วที่ใหม่มาแล้ว
เอาเลยออก ออกเลยนะออกเลยนะออก
โห
กูวิ่งออกแล้วนะ
ไปแล้วเนี่ย ไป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 
ทางจุดฟิวชั่นใช่ไหมมา
ใช่
ใช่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 
มันลงเขามาเลยอะ
มันขึ้น โอ้โหจะ เท่านี้ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันหรอกไม่ทันวะ ทันมาแล้ววะ
36
ปึ๊บรอดรอดรอดสวย รอดอยู่
มันมีตัวมาแล้วนะเนี่ย
ไม่ออกมาไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ละ
ไม่ได้อ่ะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง มีเจ็บแล้วเอาวิ่งมาดิ
มี 700นะเว้ยถ้าเกิดว่าตายมันจะได้เดียว
โอ้โห
นี่ไงเฮียออกไม่ได้จริงด้วยวะ
ดาวหนึ่ง โอเค
ซื้อยาแล้วนะ โอ้โหว่าอะไรเนี่ย
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
มันกดตายแล้ว
โอเค ผมจะตายป่ะเพื่อน
ไม่ตายไม่ตาย
เราฟาร์มริวทะเลเลย
ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยมาเลย ไม่งั้นตายหมดนะ ต้องให้โอมดึงโอมดึงไว้เลยดึงให้
เออ
โอ้โหไม่ได้ว่ะมันอ้อมแบบซ้ายขวาแล้วอ่ะ
ไอออก อีกอะ
มันไม่ไปที่อื่นอ่ะ
สองตัว
เดินไกลเดินไกล มันยังไม่ออกอีกเหรอ เดี๋ยวก็เลิกไป
ได้คิวเยอะเบียร์อยู่ว่า
อยากโดนเราไง
อยากเดินเรา ไม่รู้ใครจะเดินใครมาดิ ขอลายเส้นหน่อยฮะพี่ชี้ ก้อนหนาขอลายเส้นหน่อย
จับมันดีกว่าว่า
ก้อนอ้วน
จริงขอลายเซ็นหน่อยครับพี่ชาย วิ่งไปขอลายเซ็นไปรอ ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะวิ่งไปขอลายเซ็นอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย
และเป็นทางด้านของลัคกี้ฮะวิ่งไปหา BRU
ที่แล้วครับ
เหมือนแบบ
ได้ลายเซ็น
ไปแจกคะแนนหรือเปล่า
จะเอาลายเซ็นไปฝากพ่อแม่
กล้ากับ BRU ก็คงไม่มีใครกล้ากับ BRU หรอกถ้าจะไฟอ่ะก็คงจะไปไฟสีสีแหละ เชื่อกูดิ
เออ
ท้ายวงอะไรเงี้ย
แต่นี้
แจมกันได้
นี่ไงนี่ วิ่งมาหินแล้วเห็นปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮ้ยต้องหินนะเฮ้ยมันนั่งนิ่งนะเปิดนะหนึ่งใครจะเบิดปะเนี่ย
ไหนไหนไหน
หินเนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เอ็นดีอ่ะเอ็นดีเอามาวิ่งแล้วอ่ะ
โอ้ยไปแล้วว่ะ
แต่มันนั่งนิ่งมากเลยเมื่อกี้
เนี่ย บ้ามาหากูเต็มเลยเพื่อน
เอาขวานะ
เอาไหมเอาไหมเอาขวาไหม
หนึ่งดาว
เอาขวาดิ
เอาไหมตัวเดียวอ่ะเล่นแม่งดิ
ลากหนึ่งกูลากหนึ่ง
วางประตูวาร์ปแล้วของหน่อย
สวย
ดาว โอ้ ดูใครวะ ทีหนึ่งอ่ะคนละที่
ไป ดาว
นี่
โอ้โห
ร้อย
ค่ะ
แปด
101ดึงได้อ่ะ
มี100มี100มี100อ่ะ
ไอ้จัด85ไปอยู่ตรงนี้แล้วข้างบน
เอาบอลเบียร์อยู่เหรอ
ใช่เพราะว่าอยู่ที่อายุมันขับรถลงไปแล้ว
เอาดิเอาแม่งดิ
นะของมันครบอ่ะมันเปิดประตูวาร์ปเสียไปด้วย กูลากได้ตัวหนึ่งด้วย
กูก็เสียประตูว้าเหมือนกันกูเสียประตูว้าเหมือนกัน
กูลากได้ตัวหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้
มันเห็นคนวิ่งลงมาเปล่าวะเมื่อกี้ แป๊บอ่ะ
ไปยึดเนินรอดีกว่าวะ
แถวตู้อ่ะ โอ้ยยึดนู่นอ่ะเนี่ย
เชี่ยใครมันเปิดของไว้กด3 6 3เป็นนี้
ไอชี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ตู้มี ตู้แกเอ้ยเนี่ย
เบียร์อยู่แน่เลยวะไอ้เหี้ย
รถ แม่งขับมาแล้วมันขับมาตรงบัลลังก์เมืองมันได้อีอ่ะ เห็นกูแน่เลย มันไม่ลงเลยเยอะคิดว่าจะลง ไปตู้แล้วอ่ะ
เต็มเลยข้างล่างกูเนี่ยเต็มเลย
ตู้แล้วอ่ะ
โลโลมานี่ก่อนมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนเจน
เต็มเลยเนี่ย เนี่ย
ไปตรงนั้น
นั่งเก็บตกอยู่เนี่ย
รอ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 
เฮ้ยมันบวกกันนะไอ้ป้าน่ะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยจำไว้
ตัวคู่อ่ะ
นี่มัน
แน่นอนมัน
ต้อง
ลงไม่ใช่ลงดิ ปั๊มน้ำมันอ่ะเห็นปะข้างบนปั๊มน้ำมันมีตัวนึงนะ แล้วก็ข้างล่างมีตัวนึงนี่เสียวหลังว่ะ
เนี่ยไปดูให้อยู่ เนี่ยเต็มเลย
อ้าวเฮ้ยปืนมีปืนอะไรบ้างวะ
มีซองอัพหนึ่งอยู่นะ
ไม่ซอง
กูไม่อยากเล่นซองยาวเลยอ่ะมันเดือดเกิน
มันมาแล้วว่ะมาแล้ว
มาแล้วใช่ปะ
มาแล้วมาแล้ว
มาเพื่อนมารอรับ แอบก่อน
โห
ไปเลยอ่ะมันไปทางไอแล้วว่ะ
กูกำลังจะเปิดแล้วเนี่ยเปิดโดน
เออนั่นแหละมันขับรถมาขับดี ขับรถดูดิ ไม่เห็น
ว้า สวัสดี
มันตายยังวะตรงนั้น หรือยังไม่ตาย ที่เช็คหมดแล้วด้วยอ่ะ
ที่เหลือ
ไม่มีโดนเช็คแล้วตรงตู้ไม่มีนะ
น่าจะซ้ายรอดูซ้ายเลยอ่ะ
คือว่ะ
ขวาไปดูให้อยู่แบบ อยากลงไปเช็ค สับปะเลอมากเลย
กูรู้สึกว่ากูวิ่งเดินลงไปบ้าน โดนแน่
เฮ้ย
ไอ้ป้อนไม่ต้องให้กูคมๆแน่เลย
ได้
ไง อุ้ย airdrop อ่ะอย่าไปเก็บ airdrop อ่ะน่าจะมีของให้กูป่ะน่ะ
แม่
อย่า
กูเล่นตรงนี้รอนะ
เฮ้ยเราอยู่วงได้อยู่ใจเย็น
เฮ้ยเราอยู่วงได้เราอยู่ขอบได้ เฮ้ยโอ้ระเบิดเอา
สวย ขอให้ได้ปลาอุ่นใจ
ซื้อ
บูซักเกอร์นะ
สวยนะ
ในที่เปิดอ่ะ
มีกอซ่า
เล่นเอบีอ่ะ
มา ขอให้สวยป้อนหน่อย
เดี๋ยวปิดแล้วสั่งด้วย
ดูหลังอีกก่อน ห้องแบบนี้ไม่ หลังไว้ใจไม่ได้
เออ
ดูหลังไม่มี
เครือประตูว้างสามอันตั้งตรงเดียวด้วยเรื่องเราเนี่ย
เรื่อง
หนึ่งสองสาม
ไอ้บ้านข้างล่างนี้ก็น่าเล่น
เนี่ย
แต่ตรงนี้ก็
มันวาร์ปมาตีทีเดียวนี่
อยู่ได้อยู่ ได้ก่อนอยู่ได้ก่อน
มันอาจจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะเว้ย
วาร์ป
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
แต่ตอนนี้อยู่ได้ แม่งเอ้ยนี่เหรอวะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอ่ะ
เรามีประตูวาร์ปกันไหมนี่
ไม่มีเหรียญด้วย
โอ้ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ
ไม่เห็นหิมะแบบมันไม่มีที่ไหนเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เอาดี ไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
ก่อนลงไม่
ถ้าแอบดีๆเนี่ย
คิดว่าเป็น ไป แต่ว่าปิดเกมไว้
การเงียบแบบนี้คนยิงกันอยู่ในเมืองเลย
นี่ไง รถหายไปหนึ่งละ หายไปหนึ่ง
ไม่เอ้ยที่นี่มันก็น่าเล่นนะเว้ยเอาดีอ่ะแต่มันก็มีตี้
ที่สูงปลอดภัยแล้วก็ ไปกันยับเลยในเมือง ลงทางไหม
เฮ้ยกูไหลมาบ้านนี่นะ
ไปไหลดีกว่าเผื่อมีคนอยากมาที่เนี่ยที่นี่ไม่ก็ น่าเล่นอยู่
ตายดีกว่า
มาครับ
ตรงนี้เหมือนมีกล่อง
เดี๋ยวมันจะเปิดประตูมาเราก็เข้าประตูมันกลับไป
ถ้าทันนะถ้าไม่ยิงกูดาวก่อน
รอดูเลย
ถ้าเปิดหลังคานี่ก็
ว่าไหลลงสุดเลยไหมซ้ายอ่ะ
อีกอย่าง
ไปสุดเลย
ลงบ้านไหม คิดว่ามีไหม
ก็ได้นะ
เออถ้าได้ลงบ้านมันจะมีที่กำบังอะดิก็ได้อยู่นะ
เปิดโดนมาแล้วอ่ะ เอาไง
ได้นะไหลลงแล้วนะไหล
เอา ยิงโดนก่อนนะ
เอ๊ะ ตัวว้าไปเนี่ย
เฮ้ยใครมันยิงอะไรเหี้ยปืนลั่นแล้ว
ยิงโดน
ดูยิงกันไปตอนนี้วับดูวับ
กูกำลังมองอยู่เนี่ยประตูว้า
หรือว่า
ไปตรงนี้เฮ้ยอย่าสั่นนี่เลย เย็นได้เย็นเบาได้เบา
อยู่โป้งอยู่ กูลบหลังกระบะมาดิ
ไม่เออเน็ตช้าว่ะไอ้บอดี้เลยไป2 วินะเนี่ยเอาดี
มีกี่ตัว
เฮ้ยกูเห็นละ
เฮ้ย
ในเมือง
ไอ้เนี่ย
เอาเก็บเสียงให้เจ๊งดิเอาเก็บเสียงให้เจ๊งหน่อย
บนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
บนไหนเอาบนที่เรามาเหรอ
เออตัวเดียว
กูคัน
มันไฟกันว่ะมันไฟกันนะ เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปพอไว้ก่อน
ใครตั้งไอวอลมาวะ
เนี่ยมันมีตัวชิดแล้วนะข้างหลังเนี่ย ไม่โดนอ่ะ
เออวะ
ร้อย
โอ้ยเยอะซะด้วย
เนี่ยใกล้ๆเลย
แชมป์หรือเปล่าวะ
บ้านใกล้ๆเลย มาอะไร
เห็นแล้วไอ้บ้านยาวๆอ่ะ ผมดูหลังไปเฮ้ยข้างหลังเอาหลัง
90 90เหรอ
จะดาวว่ะเฮีย
ดาวไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดาว
ไม่ดาวนะต้นไม้อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เหี้ยบนหลังคาน่ะ เจ็บ
โอ้
เหี้ย
กูรอก่อนเผื่อบ้านนี้มันโผล่ ไม่เห็นว่าไปแล้วเหรอวะ ไปยังไงเหี้ยเฮ้ยโผล่อยู่แล้ว
เหี้ยอะไร ด้วยขยับไปหามันแบบ
หินน่ะไปเล่นหลังหินได้นี่หินขวาเนี่ย
เออหินเนี่ยหินโคตรน่าเล่นเลยแต่กูกลัวประตูวัด
เอาดิ เออมันเอาเราแน่เลยว่ะ
ว้า
เราประตูวาร์ปมาด้วยเราต้องตั้งรับนะเว้ย
วว้า ว
ตั้งรับประตูวาร์ปนะโหล
แล้วมันยิงกันนะยิงกันนะ
เฮ้ยมันจริงกันใช่ปะ มูฟด่วนเลย
เนี่ยห้องเนี้ย
เอาดิกูมาแล้วเนี่ย
มูฟด่วนมูฟด่วน
เฮ้ยตีน นี่ไงเหี้ยมึงใครเนี่ย ตาย
เข้าตีระเบิดไปดิโอ ตีระเบิดไปดิ ฟ้าไปหมดอ่ะมีอะไรฟ้าหมดเลย ดีนะกดดีนะ
อยู่ข้างบนน่ะมันยิงกันอยู่อ่ะ
ข้างล่างมี
ไม่มีระเบิดแล้วนะ เว้ย
เห็นละ
เออวาร์ปมันวาร์ป ไปหินมันวาร์ปไปหิน
เฮียตอนไหน ตายคู่เลย
เออมันว่าไม่เห็นไอ้เหี้ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเหี้ยแม่งไม่ดาว
โอ้ย
เจ็บมากเลยนะ
ไอ้ยี่กูทำอะไรอ่ะกูคิดว่าประตูวาร์ปวาร์ปไปออกข้างนอกไอ้ยี่กู
หายแล้ว
โอ้โห
เหี้ยยิงไม่
JP
สัตว์ยิงไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่เข้าจริง
ไม่งโดนใครวะเนี่ย
ไอ้วะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ปั่นวะ โอ้โห
ไม่กูเห็นประตูวาร์ปเมื่อกี้เนี่ย